สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูไมค์อีกแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหน่วยที่ 12 ค่ะ อารมณ์ของฉันนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 12 ค่ะ เป็นวันที่ 3 กันยายน 2564 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ก็คือหน่วยที่ 12 หน่วยอารมณ์ของฉันหน้า 5 ค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษหน้า 13 นะคะ แล้วก็กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ให้นักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดหน้า 5 ค่ะ หน้าสุดท้ายเลยคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนคำตามรอย ปะ บุคคล ในครอบครัว และระบายสีให้สวยงาม ทีนี้ครูไม้ให้นักเรียนดูภาพตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ว่าภาพนี้เป็นภาพมีคุณตาผู้ชาย แล้วก็สัตว์ตัวนี้เรียกว่าอะไรคะลูก หมู แล้วก็มีก้อนเมฆพระอาทิตย์ แล้วก็อยู่ในสวน อยู่ในป่าใช่ไหมคะ นักเรียนดูสีหน้าของคุณลุงและหมูสิคะ ว่าเขามีความสุขหรือเขากำลังเสียใจหรือเขากำลังง่วงนอน เขาเป็นยังไงคะ อ๋อ เขามีความสุข เพราะว่าเขามีรอยยิ้ม ถูกต้องไหมคะ เขาก็กำลังเด็ดดอกไม้ ให้หมูทานอยู่ใช่ไหมคะ แสดงว่าสีหน้าการแสดงออกถึงความรู้สึก มีความสุขนั่นเอง ทีนี้นักเรียนก็หยิบสีมาระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนหยิบภาษาอังกฤษขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดที่หน้า 13 นะคะ คำชี้แจง เติมตัวอักษรที่หายไป ให้คำมีความหมายตรงกับภาพ แล้วโยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวอักษรที่สัมพันธ์กัน ทีนี้ครูไม้มีคำศัพท์ให้นักเรียนอยู่ด้านซ้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าในหนังสือนักเรียนจะมีคำที่เว้นว่างอยู่ให้นักเรียนลากเส้นโยงคำที่ถูกต้องใช่ไหม แต่ตอนนี้ครูไม้มีคำตอบมาให้นักเรียนช่วยกันหาดีกว่า เราทำไปพร้อมๆกันดีไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ fox มาพูดพร้อมกันค่ะ fox ทีนี้นักเรียนมาดูเลยค่ะ สะกดอย่างไร F O X fox สุนัขจิ้งจอกนะคะ ทีนี้นักเรียนมาหากันว่า x อยู่ตรงไหนของแบบฝึกคะ ตัวนี้นี่เอง นักเรียนก็ลากไปเลยค่ะ แล้วก็เขียน x ให้เรียบร้อยเลย นั่นแหละค่ะ ต่อไป key key K E Y Key กุญแจ จากนั้นนักเรียนมาดูสิคะว่าช่องที่หายไปคือตัวสุดท้ายคือตัวอะไร Y นั่นเอง จากนั้นนักเรียนหาสิคะว่า Y อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็ลากเส้นไปเลยค่ะ และนักเรียนก็ใส่ Y ลงไป แค่นี้เองนะคะ ต่อไปค่ะ รูปต่อไปเลย วิก วิก สะกดพร้อมกันค่ะ W I G วิก วิกผมนั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวอะไรหายไปคะ ด้านหลังเหมือนกันคือตัว G ตัว G อยู่ไหนนะที่เป็นแบบนี้เหมือนตรงไหนนะ เหมือนตรงนี้ก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แล้วนักเรียนก็เขียน G
บ๊ายบาย
จากนั้น ต่อไป car car รถยนต์ สะกดพร้อมกันค่ะ C A R car รถยนต์ ตัวไหนหายไป ตัวหลังเหมือนกัน คือตัวอะไรคะ R นั่นเอง แต่ในภาพที่ครูไม้ให้ไว้มันเป็น R พิมพ์ใหญ่ เราก็ต้องไปหา R พิมพ์เล็กคือตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะ นักเรียนก็ลากไปเลย แล้วนักเรียนก็เอา R มาเขียนให้ถูกต้อง แค่นี้เองนะคะเด็กๆ จากนั้นไปดูกิจกรรมสร้างสรรค์กันเลยค่ะ ครูไม้ก็ยังให้นักเรียนใช้การฝึกการตัดอยู่นั่นเอง ในวันนี้เป็นการตัดดาวนะคะ ดาวเนี่ยมีหลายแฉกมากๆเลย ค่อนข้างตัดยาก ฉะนั้นนักเรียนต้องตั้งใจและค่อยๆนะคะ แล้วระวังกรรไกรจะบาดมือด้วยนะคะเด็กๆ เริ่มจากตรงนี้นะ ค่อยๆตัดรูปดาวให้เรียบร้อยสวยงามตามแบบเลยนะคะ รูปดาวจะมี 3 อัน 3 รูป นักเรียนก็ตัดให้ได้ 3 รูปสวยๆแหลมๆเลยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูไมค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย